สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้มาตามแนวทางของปู่โพคำครับ ปู่โพคำให้ อ่างวดที่ผ่านมาให้แค่สองหางนะครับนะให้หกศูนย์ออกศูนย์หกนะครับเนาะอ่าแล้วก็ให้สี่สามแต่ว่าเข้าคู่หนึ่งครับให้มาแค่สองคู่แต่เข้าคู่หนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่โพคำครับ เอฟ ซี ผมสองตัวเท่านั้นสองหางเท่านั้นนะครับนะ ผู้ใดซื้อบ่ถือกระจักสิว่าจังไดแล้วนะครับ เอฟ ซี กับผมแต่ซื้อหกศูนย์ก็ต้องมีศูนย์หกถ้าซื้อสี่สามก็ต้องมีสามสี่ครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้เป็นแนวทางของปู่โพคำเลขผีมาบอก ผีนางตะเคียนนะครับเด้อเพิ่นออกมาบอกหลวงปู่ครับ เอฟ ซี ครับผมหลวงปู่เพิ่นก็บอกสู่ฟังนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อครับ เอฟ ซี ครับผม มักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ ปู่โพคำ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับนะอืม เมื่อนี้ครับค่ะมาฟัง ปู่เพิ่นกำลังรับแขกอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม ออกมาอยู่ข้างนอกอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม นั่งอยู่ข้างนอกครับ เอฟ ซี ครับผม อืม กำลังนั่งรับแขกทุกพอดี เอฟ ซี ก็ ให้เพิ่น ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าก็ค่อยเข้าไปฟังปู่สิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่า รอจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับ
เลขสองหาง
เออ
ศูนย์หกกับสามสี่
แม่นอยู่
วัดโทษ
เออเขาคักๆเออ
เขาคักเขาเนี่ย ผมไม่ได้น้อยงวดได้ปูน้อยหลายงวดแล้วปูน้อยไล่มาตั้งแต่หาสอง
มันก็ พอได้อยู่ก็จังว่า ไอ้เขาเจ้ามายกกุฏให้นี่ล่ะ
ครับ
มันเป็นซุ้มประตู บ่เฮ็ดดีดอกไอ้คนโปกเป๊ก
ครับ
เฮ็ดสุปประตูก็ยกอันนี้บ่ปู
อันนี้แหละ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้
โอ้
แล้วไอ้นี่
เสาอัน
ไอ้กุดกุดกุด
ปูใช้ขุดบ่ขนาด
ไอ้กุด
โอ้
โอ้สิเฮ็ดกุดโอ้ปู่สิมาพักที่ทางนี้บ่ปู่บัดนี้
ไม่ทิศลาพาที่ฮอลันดีทั้งนี้เลยเนาะ
โอ้ครับผม
อันนี้คือบุญพระเวทนะ
โอ้
อืม
บุญพระเวทไอ้
บุญเดือนสาม
ไอ้บุญสามตั้งขึ้นคำหนึ่งเดือนสามฮอดสิบห้าคำ
ครับ
เดือนสามสิบห้ามื้อสิบห้าคืน
ครับผม
ก็เลยเฮ็ด บ่เพิ่นเลขขึ้นหวยขึ้นเบอร์
ครับ
อันที่จริงผีมันก็บอก
ครับ
อันนี้แหละที่เขียนว่าจะเจ้าของลืม
ครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
จักมือบอกเมื่อใดเมื่อใดก็บ่จัก
ครับ
ต้องเข้าใจจังซี่
ครับ
มันบอกเจ็ดสี่ก็เลยมาลดเป็นเจ็ดสาม
โอ้
มันบอกหกสาม เลยมาเบิ่งแล้ว มันก็มันคือผีก็โต
อืม
ผู้หนึ่งน่ะบอกห้าสี่
ครับ
ผู้หนึ่งน่ะบอกสิบสาม แต่ว่ามันกลับไปแล้วกลับเป็นสามสิบเอ็ด
ครับ
อืม
คันถามว่าให้มักตัวใด ห่วย ก็มักแต่สามสิบเอ็ดกับเจ็ดสี่เท่านั้นแหล้ว
โอ
ครับ
้
มาผู้เดียวเลยล่ะเดี๋ยว
อันผีผู้เก่าบอกผู้มาบอก
กับสีสุมเก่ามันมามาเรื่อยๆบางหันมัน มันบอกว่าให้ปูซื้ออี
เออ
ศูนย์หกหกศูนย์ มันเขาจะมาถ่ายทอดเดี๋ยวลงหัน
ครับ
รู้มั้ยเดี๋ยวเขารู้สิ
มีมีตัวใดเนี่ยปัว
อันนี้อันนี้ละเขียนไว้
เดี๋ยวผมมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียนนะ
เออครับ
โอ้หกสาม
เนี่ยเนี่ยอัน
โอ้อัน
เจ็ดสาม
มันบอกตัวเดียวทีเดียวที่มันรถเป็นเสียงจามมันสิแล้วนะ
อืม
ปกติมันเลขหน่อยตัวเลยพี่น้องเอฟซีจะแวะ
เมื่อกี้รถอันนั้นอันสิบสามมันเป็นไอ
ปูมันกลับหัวสิ
เออ ที่สี่ตัวนึงนะ
กลับหัวไปกลับหัวมา เดี๋ยวจะมี
นี่แหละมันบอกเลย
ครับ อ๋อมันมีตั้งแต่ เอ่อ
เจ็ดสาม
นี่
เจ็ดสาม
คือมันบอกว่าหันละ
กับหกสาม
ครับ ครับ
ไว้อันมันบอกเจ็ดสี่
โอ้ โอ้บอกเจ็ดสี่
เดี๋ยวมันสิบอก
โอ้ปุบ
มันบอกตัวนี้หังรถเป็นเจ็ดสามมันซื้อ
โอ้
มันบอกลูกสาวรถเป็นห้า ไอ้ ห้าสี่
ครับ
ครับผม
มันบอกนะเจ็ดสี่หกสามห้าสามกับสิบสามโอ้ยคนละโต
โอ้โอ้สี่สี่คนมาบอกสี่ตัวเลย
อืม
ไว้สี่โตแล้วมันไอ้ตัวนะ
โอ้
ปูปูมักตัวใดก่อนเลย
ไอ้พูดมักมาเจ็ดสี่กับสามสิบเอ็ดกันยังวะ
อืม
โอ
อ้ืม
ครับผมอืม
มา คือบางหันล่ะก็มาตัวเดียวมันบอกอะไรตัวโอ้ยโบดศูนย์
เออ
เดี๋ยวศูนย์ออกอะไร
เออ
แสดงว่าปูมักสองคู่สาม
เออมา
สามหนึ่งกับเจ็ดสี่
เออเท่านั้นแล้ว
อืม เลยบ่ค่อยหลายตัวจังเถื่อพี่น้องว่าหันกับสองตัวโคโลออกซ้ำ
เออ เออแต่ว่างวดหันมีแค่สองหาง
โคโลอยู่
เอองวดนี้พัด
ศูนย์หก กับสามสี่
มา เออพัดมาบอกบอกมาหลายตัวแล้วมาบอกหลายตัวโอ้มาหลายคนมาบอกหลายตัว
หาตัวหาคู่แค่นั้น
เออหา
อันนี้
หาคน
ไอ้
เรียกว่าหลายตัวได้เลยหาคู่
อันจะ เบิ่งซุ้มไปหัวหน้าใหญ่เขา
ครับ
หัวหน้าใหญ่เขาที่บอกก่อนนี่คือหกคือคือหกศูนย์ศูนย์หก
โอ้ว่าหันอ่ะ
ครับ
เอออันนี้ก็สังเกตว่าหัวหน้าใหญ่เขาเขาเขาไปรอเบิ่ง
ครับ
มีตรงนี้โมงยังไง
อืม
ห้วยไม้แล้วก็บอกเรียกเขาจะไปอย่างนั้น
เออ
ครับ
มันยกกดมืออื่น
โอ้ปู่เพิ่นมาแล้วก็บอกเลขข่อยได้ไปหยังติปู่ว่า
เออบอกกับว่ามื่นมันโยโคตัวข่อยเรื่องเจ็ดสี่ตัวนี้
โอ้ย
อืม
เอ้า ตัวนึงได้ไปจังไงโอ้ยลืมสามสามเอ็ดท่าน ไปอ่างสิล่ะ
เจ็ดสี่กับสามสิบเอ็ด
เออนี่เออนี่บัดนี้สุมมานะเพิ่น
เจ็ดสี่กับสามสิบเอ็ด
สุมมาก็เลยบอกอยู่ที่มันยังมันเจ้าน่ะ บอกก็ได้บอกก็ได้ หกสามกับ ห้าสี่นี่ครับที่ว่า
อ
เออื
ม
มันมาคือกันนั่นก็เลยโอ้ทนกันเลย
ลูก ว่าหัวหน้าใหญ่กับลูกน้อง หัวหน้าใหญ่นี่บอกเจ็ดสี่กับสามหนึ่ง
เออ
ลูกน้องนี่บอก
อันนี้รุดรุดนั่นรุดรุดอันเป็นรุดรุดมาเจ็ดสาม
ครับ
โอ้โอ้ปู่ก็เลยว่าเอ่อ
ไม่พี่บ่อยคนคนบ่อยขึ้นเนาะ
ผีบอกคนคนบอกขึ้น
แม่นแม่นแม่น
เออ
โอ้
ยันไปคือบังหัน
อืม ก็ว่าหันกับแม่นดีๆเนาะสองหางคอหลอดตามตึงเลย
แล้วมันนี่ ไอ้ เราก็บอกเจ็ดสี่กับสามสิบเอ็ดเนี่ยสมมันก็บอกอันสิบสามตั้งเขียนเอาเสียน
ครับ
อืม
อันที่แน่ๆคือเจ็ดสี่กับสิบสาม
เออไอ้สิบสามมันบอกสามสิบเอ็ดมันสิบสาม
โอ้บอกสามหนึ่งเลย
เออ
เออมันอันแต่ว่ามันอันเขียนเอาถึงสิบสามสุดเด่น
ปะโต ครับ
อืม
กลับให้มีออกพร้อม
ครับ
แล้วก็เจ้าสับสน
อืม
อันนี้เขาเรียกแล้ว
ครึ่งวันประหารแสดงว่าเลขมีสองคู่ก็คือศูนย์หกกับสามสี่เท่านั้น
โอ้ย เท่านั้นน่ะ
โอ้โทษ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 
อืม
หลายงวดเลยได้ปูไล่มานี่ บ่แม่นน้อยๆงวดเลยเด้พี่น้อง
เออ เออ
ไล่มาแต่สิบเหางวดหกงวด
ไอ้เจ้าบุญพระเบียดนี่ ที่ เลือกตั้งอบตแล้วนี่เขาจะมา
อืม
ไปแต่งผึ่งว่าน้ำเมือนจัดแจงอย่างนี้นี่แบบนี้
ครับ
ครับ อืม
เอาผ้ามามุงนี่ขึ้นบอกแต่ว่า เบิ่งปฏิทินซะ
อืม
อืมครับผม
คนกับคนน้ำถึงเลือกตั้งอยู่ เลือกตั้งพวกเราเขาจะไม่เห็นเห็น
ปูถวายคณะค่าไฟครับ
อ๋อ
อืม
เจ็ดบุญปูเนาะพี่น้อง
อ่าอ่า
เจ็ดสี่ ปูเป็นกำลังสิสร้างกุฏิใหม่ ที่ทอนละดีปูแล้ววะ
อันนั้นมันเฮ็ดเอาเองนะครับ
ดูครับประตูโค้งบอกปู
เออ
อืม
เอาเล็ก มันนี่กดสร้างกดไป เผาศพอีหยังบ่ตายดูหามันบอก
โอ้สร้าง
โอ้ไก่เสียดู
สร้างมิติธุระ
เนี่ย
ครับผมอืม
พี่น้อง เอฟซี
ไอ้เท่านั้นล่ะ
ครับผมสาธุครับ
แล้วหลายโตอะไรมาเนาะ
ครับผมอืมโอ้ตัวเน้น
แต่มันก็ ญาติมันบอกผมบอกอีกเขาเหรอวะ
ๆเออตัวตัวหัวหน้าผีบอกนี่คือ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เขาก็ลดเป็นสิบสาม สามสิบเอ็ดตัวเนาะ
โอ้เจ็ดสี่เป็นเจ็ดสามเหมือนกันบ่ปู่
แม่ มันหลุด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  หลุดได้ไหมเนาะ
เออแต่เพิ่นบอกคักๆคือเจ็ดสี่กับสามหนึ่ง
เออ
อันนี้หัวหน้าบอก
มันได้ก็มันหลุดอะไรมัน
โอ
กลับได้มันสิบสาม้ตัวเนาะ
ครับผมเออบัดนี้ลูกน้องมาบอกหกสามกับห้าสี่อีก
เออเท่านี้เขาบอกนะ
โอ้ ก็เลยมี เจ็ดสามกับหกสาม
เท่านั้น เออ
อืมเอ้า โอ้หาซีมีแล้วนะปูเนาะ
อ่ามาเขาบอกเขาบอกว่าอะไรจะบอกสองสองตัวเหมือนกันรถเอาซื้อ
ครับผม ครับ โอ้บอกแค่สองตัวแต่ว่าปูมาออกอันนั้นออกคือ
รถเอาซื้อ้
ครับโอ ครับผม
อะไรก็บ่รถเถียบ่ถึงเท่านั้น
เออครับ
ซื้อแต่ตัวกง
ครับคาปีบอกคนคนบอกขึ้นนะ
อันนี้ เขาบอกมันซื้อตัวกงบ่กลับหน้ากำลัง
เออ
ไปซื้อแต่เลขดังเลขบนกับบนซื้อเลขบนดังบนซื้อมันก็บ่ได้แค่นั้น
ครับผมครับ
เอาเอาเราแค่นั้นล่ะเอาเอานี่แหละจะเดี๋ยวหลาย
ครับผม ครับสาธุครับปูครับ
แต่ว่าเราเดี๋ยว เอาหนูบอกอีกดอก
ครับ
ทั้งถ่ายลูกน้อง มาจัดแจงอย่างทุนุ่งไปเอาไปต้นกล้วยต้นอ้อย
ครับผม ครับผมแนวทางของปู่โพคำครับ เอฟ ซี ครับผม ให้มาสองหางคือเจ็ดสี่กับสามหนึ่งนะครับเด้อ อ่าส่วนลูกน้องก็บอกตามว่าหกสามกับห้าสี่ครับอ่าเจ็ดสามหกสามคือลดลงมาจากอ่าเจ็ดสี่นะครับผีบอกคนก้นบอกขึ้นปูว่าลดทั้งหน้าแต้มหนึ่งลดทั้งหลังแต้มหนึ่งว่าสัตว์ นะครับเนาะก็อาจจะมีหกสามกับเจ็ดสามอันนี้คือตัวกันครับพี่ผม ตัวบอกคักๆคือ เจ็ดสี่กับสามหนึ่งครับ เอฟ ซี ผมตัวนั้นหัวหน้าผีเพิ่นมาบอกว่าสั่นอ่าผู้เพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นบอกไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมปู่ก็เลยสังเกตว่าเอาตัวหัวหน้าเพิ่นนี่ละบอกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเจ็ดสี่สามหนึ่งตัวเน้นๆที่วงกลมให้ครับ เอฟ ซี ครับผม อาโศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนติดตามเอาไว้ปู่โพคำครับ เอฟ ซี ผมได้มา สองหางเท่านั้นครับงวดที่ผ่านมากับสองหางนี่ครับให้มา หกศูนย์แต่ออกศูนย์หกครับแล้วก็ อ่าสี่สามนะครับเนาะเข้าหางหนึ่งครับอันนี้คือกันเพิ่นว่านะครับเนาะ ตัวเน้นๆคือเจ็ดสี่กับสามหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ